เอาละครับสวัสดีผู้เล่นชาว The Forge ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของการหลอมดาบกับอาวุธยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับ ก็คือเราต้องเข้าใจหลักการของการหลอมในเกมนี้ก่อนนะก็คือ อาวุธทุกอย่างเนี่ยหรือชุดเกราะทุกอย่างเนี่ยจะมี stack ของตัวเองอยู่แล้ว อย่างเช่นขวานอันนี้นี่นะครับก็จะมี stack สิบห้าจุดเจ็ด damage เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว หรือไม่ก็คาตานะอันนี้ แปดจุดเก้า damage ซึ่งแล้ว damage นี้ มีประโยชน์ยังไง เรามาดูที่เตาหลอมกันครับอ่ะเมื่อเราเข้ามาในเตาหลอมนะครับ พอเราใส่แร่ลงไปปุ๊บ ตัวคูณตรงนี้จะเพิ่มขึ้นนะเป็น ห้าจุดห้า ซึ่งตัวคูณตัวเนี้ยก็คือจะไปคูณกับ ตัว stack เริ่มต้นของอาวุธเมื่อกี้ นั่นก็จะทำให้ยิ่งตัวคูณเนี่ยมากเท่าไหร่ อาวุธหรือชุดเกราะของเรานะครับก็จะดีมากขึ้นเท่านั้น หลักการมีแค่นี้นะครับ ง่ายๆครับ คือยิ่งตัวคูณเยอะ ก็โดยวิธี การรักษาตัวคูณให้ได้เยอะๆเนี่ยก็คือต้องใช้แร่ที่ มีตัวคูณเยอะเหมือนกัน อ่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้เดวไนท์ผม ห้าจุดห้า ใช่ไหม ส่วนแร่ไฟนี่ สี่จุดห้า อันนี้แร่แมกมานี่ก็คูณห้า อย่างเช่นผมใส่แร่นี้ไปกับใส่แร่นี้ ก็จะเหลือเป็น ห้าจุดสองห้า นะครับ ถ้าใส่แร่ไฟไปอีกก็จะเหลือแค่ห้า ยิ่งแร่ที่หายากเยอะเนี่ย ตัวคูณก็จะยิ่งเยอะประมาณนั้นครับ ไม่มีอะไรเลย ง่ายๆ แล้วก็มีส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือแร่แต่ละชนิดเนี่ยจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันด้วย อย่างเช่น เจ้าแร่ตัวนี้ แร่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราใส่ในอัตราส่วนที่มากพอเนี่ยเขาจะทำให้เพิ่มอัตราติดคีของอาวุธชิ้นชิ้นนั้นด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย แล้วก็วิธีเลือก อาวุธที่เราอยากจะได้เนี่ย ก็คือเราต้อง ใช้จำนวนแร่เนี่ยให้ถึงกับ ที่ อาวุธชิ้นนั้นต้องการด้วยนะครับ อย่างเช่น ผมจะได้คาตานะ มันต้องใช้อย่างน้อย สิบสอง ชิ้น คือจำนวนที่ดีที่สุดนะครับ อย่างเช่นผมใส่นี้ไปปุ๊บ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 โอกาสที่จะออกเป็นคาตานะเนี่ยก็จะคือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมใส่มากกว่านี้ อ่ะเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลง เราไปเพิ่มให้ Great Sword แทน นะครับ ถ้าใส่น้อยกว่านี้อ่ะมันก็จะไปเพิ่มให้ถุงมือแทน โอเค ตอนนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผม ตอนนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ